อันนี้มาเรียนอะไรคะ
วันนี้มาเรียนการทำยาค่ะ แล้วพอดีอาจารย์ให้ทดสอบฝีมะเร็งเนาะว่าในร่างกายเรามีเชื้อมะเร็งอยู่ไหมก็ตัวยามันก็จะมีมีมีหลายสูตรมีสองสูตรแต่นี่เป็นสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งก็คือมีสะบ้ามอญที่สตุนะคะ แล้วก็มีเม็ดเมล็ดลำโพงสตุนะสองอย่างเนี้ยแต่ละอันก็คือให้บทละเอียดและอัตราส่วนเท่ากันนะอัตราส่วนเท่ากันก็คืออย่างเม็ดสะบ้ามอญเนี่ยก็หนึ่งส่วน เมล็ดลำโพงก็หนึ่งส่วนที่บดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผสมด้วย น้ำมะนาวนะคะให้มันมีแฉะนิดนึงให้มันเปียกหน่อยนึงนะเปียก แล้วก็ก่อนที่เราจะทดสอบนี่ก็คือเราทดสอบที่ท้องแขนว่าในตัวเรามีเชื้อมะเร็งไหมก็คือลงด้วยน้ำมันงาหรือน้ำมันอะไรก็ได้และตอนที่ลงน้ำมันงานั่นก็คือเราจะต้องท่องคาถาของตีนิสิงเหนะคะ ทดสอบดูที่ท้องแขนประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าคนมีอาการเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ก็คือปกติยามันจะเย็น แต่พอถ้าคนมีปัญหาเรื่องเชื้อมะเร็งที่อยู่ในร่างกายเรามีมันจะบอกให้รู้ว่ามันจะมีอาการคันยุบยิบหรือว่าจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนค่ะตอนนี้ก็คือมีน้องคนหนึ่งที่เขามีอาการเลยนะคะเชิญมาทางนี้ค่ะ
ค่ะ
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 เป็นหมอด้วยเป็นคนป่วยด้วย
ค่ะค่ะตอนนี้ก็ที่ที่พาที่ test ดูเนี่ยนะคะ ตอนนี้มีอาการแสบคันร้อนนะคะ ตอนนี้ร้อนแสบคันร้อน
แสบคันร้อน
อาการ ค่ะ ที่บริเวณที่ test ยานะคะ อาจารย์ค่ะ
อันนี้คือยา test test อะไรนะ
อ่า
test ฝีมะเร็ง
ฝี ฝีมะเร็งค่ะ
คือจะมีอาการที่ไม่เหมือนกันสำหรับคนที่
อันนี้ยังร้อนไหมร้อนมาก
ร้อนค่ะ ร้อน
รู้สึกร้อนขึ้นมาเลยใช่
ไม่
ร้อน
ไหมครับ
คนอื่นไม่ร้อนใช่ไหม
ร้อนคือ ค่ะ ร้อนขึ้นมากว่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 าเดิมอีก
มันร้อนขึ้นมากกว่าเดิมไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ของพี่เป็นตรงไหนนะ
เอ่อ ประวัติเก่าคือเคยผ่าตัดปากมะเร็งมะเร็งปากมดลูกเมื่อปีห้าหก
อ๋อปากมดลูกแต่มันดีขึ้นบ้างแล้ว
เมื่อปีห้าหกแล้วปีหกศูนย์ผ่าชีส อ่าสิบสามเซน
อื ม
ที่ปีกมดลูกข้างซ้าย ค่ะ
ตอนนี้ก็บำบัดด้วยแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันอยู่เนาะ
แผนปัจจุบันไม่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 ได้หลายปีแล้วค่ะ แผนปัจจุบันเขาผ่าตัดให้อย่างเดียว
ทำไมหน้าใสเนี่ยไม่เหมือนคน <laughs> หน้าแกใสมากเลยเนี่ยเหมือนคนป่วยมากกว่า
ค่ะ แต่แต่ตอนนี้คืออาการนี้มันจะเป็นมาได้สักประมาณสองอาทิตย์ค่ะ คือจะมีอาการ ท้องอืด ตื่นมาฉี่กลางคืน แล้วก็นอนยังไงก็ไม่หลับ มันจะตื่นมาประมาณตีหนึ่ง หกทุ่มถึงตีสองค่ะ เวลานี้เป็นเวลาช่วงนี้มาหลายคืนแล้ว แล้วท้องอืด คือถ่ายถ่ายได้น้อย แล้วก็มีกลิ่นเหม็นฉี่เหม็นมากกว่าเดิมค่ะ ที่ที่
โอเคเนาะมาเรียนนี้ตรงกับตัวเองเลยอันดับแรกรักษาตัวเอง
ค่ะ ค่ะ รักษาตัวเองก่อน
เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายการเรียนที่แผน สีมะเร็ง
เป้าหมายคืออยากดูแลตัวเองก่อน
เอาเรียนตัวเองก่อน
ค่ะ คนอื่นค่อยว่ากัน